ก็ไม่ทราบอาตมาก็ไม่เคยบรรลุธรรมอารมณ์เป็นยังไงสำหรับพระเจ้านี่ที่เราท่านเล่าปุ๊บก็เดินไป ไม่อยากจะนี่แล้วพอดีมันมีปิติมีสุขมีอะไรญาณหนึ่งญาณสองญาณสามสำเร็จเรียบร้อยแล้ว บางทีท่านก็ไม่อยากจะอะไรนะ ไม่แน่คนบรรลุสังเกตไหมบางทีหลวงปู่หลวงพ่อ ปุ๊บบรรลุไปบรรลุธรรมเสร็จแล้วก็ไปเลยเป็นนิพพานเลยก็มีเคยได้ยินไหมมีใช่ไหมแบบดับขันนิพพานไปเลยบรรลุธรรมบางคนก็ไม่อยากจะนี่จะเอาแบ่งมาแบ่งปันให้คนอื่นพระเจ้านี่ก็สองจิตสองใจเหมือนกันแต่เดินเดินไปพิจารณาเลยนะหลังจากต้นโพเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไป ไหนอ่ะ พุทธคยาใช่ไหมจากที่ท่านมัน นั่งบัลลังก์ที่ ถาดนั้นแล้วก็เดินไปที่ขอบสระประมาณ50 เมตรน่าจะราวบ้านแดงมาที่นี่หรือว่าต้นไผ่กอไผ่มาที่นี่นะกอไผ่ทางโน้นนะประมาณสัก50 เมตรนะเดินไปเจอสระอยู่แล้วก็มีดอกบัว ท่านมายืนพิจารณาดอกบัวสี่เหล่า เขาเลยเปรียบเทียบว่าคนในมนุษย์ในโลกเนี่ยมีสี่จำพวก สี่จำพวกก็มันเหมือนเนี่ยบัวสี่เหล่าเนี่ยก็เลขศูนย์เนี่ยเหมือนกันคนที่อะไรนะ คนที่มาหรือว่าคนอะไรเนี่ยก็บัวสี่เหล่าใช่ไหมนะปะทะปรมะใช่ไหม บัวเหล่าแรกนะปะทะปรมะคือบัวที่ อะไรนะเรียกว่าบัวอะไรนะ
อยู่ใต้น้ำ
บัวใต้โคลนตม บัวใต้โคลนตมเนี่ยอย่างบัวใต้โคลนตมอยู่ในน้ำใต้น้ำหรือใต้ดินใต้โคลนเนี่ยบัวพวกเนี้ยพระพุทธเจ้าไม่ค่อยปล่อยคนจำพวกนี้คือว่า ภาษิตว่ายะละแรกคือว่าไม่รู้ไม่เห็นพวกนี้โอกาสที่จะบรรลุธรรมโอกาสจะยากมากมันจะเป็นอะไรนะอาหารเต่าเต่ามากินดอกบัวกำลังจะอยู่ในโคลนดินมีเต่ามีปลาไม่แน่กำลังเอามากินโอกาสมันจะผุดขึ้นเนี่ยได้สติปัญญาได้บรรลุธรรมเนี่ยยาก คนพวกนี้ไม่รู้ไม่เห็นพวกนี้คือว่าอวิชชาหรือว่าอะไรเนี่ยปทปรมะหรือว่า ถูกครอบงำอยู่นะมันโอกาสที่บรรลุธรรมยากแต่บัวพันอีกอันหนึ่งระยะที่สองคือบัวที่พ้นโคลนตมมาละขึ้นมาในน้ำละ แต่ยังไม่พ้นน้ำอยู่ในน้ำอยู่แต่บัวพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้แล้วเจ็บแล้วถึงจำเห็นแล้วถึงจำหรือว่าอะไรเลขศูนย์เนี่ยเหมือนกันเลขหนึ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยไม่ฟังไม่เชื่อไม่ยอมใครไม่นี่ใคร ใครที่มีเจอเลขศูนย์เยอะๆนะยิ่งโหดกว่าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขหนึ่งนี่ที่แรงอีโก้อัตตาตัวตูเยอะใช่ไหมไม่ยอมไม่ฟังไงแต่ถ้าเราใครมาเจอเลขศูนย์เนี่ยไหมศูนย์เยอะๆเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันดื้อมากๆเลยดื้อแบบดื้อเงียบนะดื้อรั้นดื้อแบบว่าไม่เจอกับไม่ได้ยินกับหูไม่ได้เจอกับตาไม่ได้ สัมผัสกับมือไม่เชื่อเป็นไหมเราเชื่อไหมเป็นไหมคุณแอมเป็นไหม เป็นนะ ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆดื้อดื้อดื้อแบบดื้อเงียบดื้อรั้นดื้อมากๆคือว่านี่แหละมันคือว่ามันเลขศูนย์เนี่ย พอเจ็บแล้วถึงจะจำตรงนั้นมีผีนะอย่าไม่เชื่อไปดูที่พอเจอผีปั๊บตั้งแต่นั้นมาเชื่อเลยว่าโอ้ผีมีจริงนะหรือว่าอะไรนะตรงนั้นมีหนามนะอย่าไปเหยียบนะพอเหยียบปุ๊บโอ้โหโดนหนามปักแล้วอ๋อไม่กล้าเข้าไปเหยียบแล้วนะเพราะว่ามันก็ว่าสังเกตไหมเด็กยุคเนี่ยยก 2,000 ปีเนี่ยนะ มันเลขศูนย์เยอะพวกนี้มันฉลาดมากๆนะ เลข 2,000 ปีมันอย่างน้อยมีศูนย์2ตัว3ตัว4ตัวเยอะมากๆแล้วก็พวกนี้ก็เหมือนกันไม่ค่อยเชื่ออะไร เด็กเดี๋ยวนี้หลัง 2,000 ปีเราดูเนี่ยครูที่สอนเด็กเนี่ยประมาณอายุ1ขวบถึง22ขวบ23ขวบปวดหัวมากยุคนี้นักเรียนสอนยากว่ายากสอนยากเหมือนกัน เลขศูนย์เนี่ยเป็นคนดื้อนะดื้อเงียบดื้อรั้นคือต้องเจ็บแล้วถึงจะจำนะภาษาจีนเรียกว่าผู้จริงอิจิผู้จางอิจิแต่ว่าต้องหัวชนฝากันเลือดออกกันถึงจะจำพวกนี้เด็กพวกนี้จะเป็นอย่างนั้นเป็นไหมคุณแม่คุณแอมเป็นไหม เป็นใช่ไหมดื้อหัวชนฝาเหมือนกันใช่ไหมต้องให้เพราะว่ามันต้อง เจอกับประสบการณ์ตัวเองถึงจะยอม โอเคไหมเลขศูนย์ระยะที่3เป็นบัวที่ว่าอะไรนะ คือว่าอะไรนะบัวสมมติว่าเมื่อกี้บัวคนตมใช่ไหม บัวคนตมเนี่ยบัวคนตมอันนี้ แล้วก็ขึ้นมาอันนี้บัวในน้ำใช่ไหม บัวในน้ำอันนี้บัวเริ่มอะไรนะ ปิ่มน้ำละนะบัวเริ่มปิ่มน้ำอาตมาเขียนบัวไม่เป็น บัวเริ่มปิ่มน้ำอันนี้บัวที่3ละบัวที่3ยังปิ่มน้ำเนี่ยมันก็ยังมันจะดีกว่าบัวเราแรกอันนี้เพราะว่าเริ่มละอย่างกับเลขศูนย์เนี่ยมันไป เขาว่ามีหนามอย่าไปเหยียบเราไปเหยียบเจอหนามปุ๊บเรารู้แล้วอ๋อมีหนามต่อไปเราจะไม่ไปเหยียบอีกนะตรงนั้นมีผีมีเจ้ามีองค์มีอะไรอย่าไปเล่นไปเล่นไม่เชื่อโดนปุ๊บขาลากมาเลยยกขาไม่ขึ้นเลยผีมีจริงว่าไม่จริงเดี๋ยวมันก็จะจำได้ละมันไม่กล้าไปละเห็นไหมหรือว่ามันอันนี้ ไอ้บัวระยะสามเนี่ยคือว่ารู้แล้วเห็นแล้วอันนี้ไม่รู้ไม่เห็นอันนี้เจ็บแล้วถึงจำอันนี้รู้แล้วเห็นแล้วรู้อะไรสมมติว่าเลขศูนย์เริ่มละเริ่มเข้าใจแล้วเอ๊ะทำไมเราถึงพูดไม่เก่งทำไมเราพูดไม่เป็นทำไมเราอยากจะพูดให้เหมือนคนอื่นอยากจะพูดเหมือนน็อตอุดมอยากจะพูดเหมือนอาจารย์สมปองอยากจะพูดเหมือนหลวงพ่อพยอมหรือว่าพูดเหมือนกับอะไรนะชอนอะไรบุญนาหินันอะไรเนี่ยที่เมื่อก่อนที่เป็นนะอยากจะเป็นคนอย่างนี้ไงเคยไม่เคยคิดไหมอยากเป็นนักพูดนักเทศนักอะไรไหมไม่เคยอ่ะนักร้อง บางทีเลขสามเนี่ยเป็นนักร้องก็ได้นะอยากเป็นนักร้องเหมือนอะไรนะ นักร้องใครอ่ะอะไรนะ นักร้องใครดังๆแบบนี้อะไรที่ได้แฟนรวยๆอ่ะ
ลิซ่า
ลิซ่า
อ๋อ
เห็นว่าโอ้โหลิซ่ามันร้องเพลงเพราะนะดูเต้นเต้นแรนเต้นกลางอยากจะเป็นอย่างนั้นคือว่าในเลขสามเนี่ยคือว่า เอ๊ะทำไมเราไม่นี่นะ เราอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่ทำไมไม่ได้หรือว่าอะไรเนี่ยก็เหมือนกันอันเนี้ยมันก็ต้องอะไรนะเริ่มละอ๋อเราเลข3เนี่ยเราต้องพูดให้เก่งเราต้องเอามาประยุกต์มาดัดแปลงเอามาสร้างแบรนด์ตัวเองเราจะขายอะไรขายเห็ดฟางฟาร์มหรือว่าเห็ดอะไรหรือว่าเราก็ต้องทำแบรนด์ทำอะไรตัวเองให้มันดังเนี่ยมันนี้เพราะว่าเข้าใจตัวเองละ ทำไมถึงพูดไม่ได้แสดงว่าเรายังอยู่ระยะที่1อยู่เอ๊ะเราไปเรียนอะไรเรามาดัดแปลงปรับปรุงหรือยังถ้าเราไปเรียนไปศึกษาอะไรแล้วมาปรับปรุงเนี่ยเราอยู่ระยะที่3ละนะแล้วก็ระยะที่4เราต้องเอาสิ่งที่เราเรียนศึกษามาหลายๆอย่างเราต้องมาเมคให้เป็น3 3 in 1 หรือว่า3เอามารวมกันเป็นแบรนด์ของตัวเองอะไรเนี่ยนะเนี่ยเริ่มเข้าใจละเห็นไหมเริ่มเข้าใจหรือว่าเนี่ยเราเริ่มเข้าใจเลข5อ๋อที่ไหนได้เราทำอะไรเราต้องใส่จิตใส่ใจต้อง ทนุถนอมเหมือนกับการจะทำอะไรสักอย่างเราหยาบๆมันไม่ได้ต้องงานมันต้องละเอียดแล้วใส่ใจด้วยอะไร เลข5เลยเนี่ยเลขระยะอะไรนะ บัวขั้นที่3ระยะที่3ก็คือว่าเริ่มเลยนะเริ่มเข้าใจชีวิตละสมมติว่าบางทีภาษีจีนว่า15ซื้ออูเอเสซันสือเออรี่ใช่ไหม30ข้างฐานะ40ไม่หลงงมงาย50เข้าใจชีวิต60เริ่มเออซุ่นแล้วนะเออซุ่นแปลว่าฟังหูทะลุหูละ70คิดอะไรสมปรารถนาละเหมือนกันที่นั่งเนี่ยของคุณไซคนเฮียไซนี่ก็60นี่ยังไม่รู้
62 ฮะ
62เนี่ยอันนี้ก็เริ่มละหูซ้ายทะลุหูขวาละเข้าทางนี้ออกทางนี้เข้าทางนี้ออกทางนี้ถือว่าใครที่60ไปเนี่ยเริ่มต้องหูมันต้องหูกระทะละไม่ต้องไปฟังเลยมาก ถ้า70นี่คิดอะไรสมปรารถนาอยากได้อะไรก็ลูกมาให้อยากได้กินอะไรก็ลูกมาให้อยากไปไหนก็ลูกพาไปเที่ยวเนี่ยเพราะ70เนี่ยจะไม่ค่อยได้หมดเลย แล้วก็โยมแม่เนี่ยแกไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะไปไหนแล้วลูกจะพาไปเที่ยวลูกจะพาไปกินไม่เอาละไปกินเถอะกูก็กินผักต้มผักบวบเนี่ยที่ครูปลูกเนี่ยดีกว่าไปกินในร้านอาหารก็ไม่อร่อยแต่ว่าเนี่ยอะไรคิดอะไรสมปรารถนา เลขอะไรนะ เลข8เลขอะไรเนี่ยคนไข้นะเหมือนกันถ้าเราอยู่ระหว่างอายุอะไรนะ30เนี่ยก็ต้องรีบสร้างฐานะแต่ว่าภาษาไทยจีนไทยอะไรนะ30มาเสือมาต้องสู้ทุกท่าเลยอะไรเงี้ยโอเคนะบัวอีกบัวเราเลยนะเราสุดท้ายละนะอันนี้เรากลางน้ำอันนี้มันก็จะอะไรนะ
พ้นน้ำ
พ้นน้ำละนะพ้นน้ำละบัวพ้นน้ำละบานละนะบานละ
เหนือน้ำ
พุทธเจ้านี่ถ้าจะ สอนคนจำพวกคนสุดท้ายนี่แหละระยะนี่คือว่ารู้แจ้งเห็นจริงเข้าถึงสัจธรรมละรู้เหตุอะไรเกิดทุกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอริยสัจสี่รู้เหตุรู้เหตุการดับทุกข์รู้มรรคดีทางอะไรอะไรเนี่ยเนี่ยพบเนี่ยพระเจ้าเลยสังเกตไหมตี 4ตี 5ตี 2ตี 3พระเจ้าจะนั่งลุกขึ้นมานั่งเอ๊ะวันนี้จะไปโปรดใครว่าเอ๊ะคุณไซอ๋อคุณไซนี่ยังอยู่บัวข้างนี้อยู่ฟังก็ไม่รู้เรื่องอยู่ตรงนี้อยู่ คุณโอนี่ขึ้นมาละอ๋อแต่คุณติ๊กนี่เริ่มละเริ่มเห็นละเห็นแสวงสว่างละโอ้แต่คุณแอนนี่โอ้โห อะไรนะแค่ 2-3 คำปุ๊บพูดไปปุ๊บโอ้โหสว่างจ้าเลยเนี่ยพระเจ้าก็เสด็จไปแล้วโอ้ อะไรนะคนที่ยังโปรดเนี่ยยังมีอยู่สังเกตในเวลาพระเจ้าจะไปสอนใครไปให้ใครบรรลุปุ๊บจะไปสอนใครท่านจะตรวจดูก่อนตรวจญาณดูก่อนว่าจะไปเหมาะเจาะที่จะไปเทศกับใครจะไปโปรดพระปัญจวัคคีย์พอสำเร็จปุ๊บมาดูแล้วอ๋อนี่เวลาถึงแล้วเราได้บรรลุธรรมเราเห็นธรรมแล้วเราจะไปโปรดปัญจวัคคีย์ห้าก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าปัญจวัคคีย์ห้าเนี่ยมันดูแล้วมันตอนนี้มันยัง สงสัยเรามันยังโกรธเคืองเรามันยังไม่เชื่อเราไปโปรดเลยไปแสดงอภิหารไปแสดงพบเป็นไงบ้างโอ้โห ยอมรับเลยปัญจวัคคีย์เคารพขอคารวะอันนี้เลยสำเร็จแล้วนะนี่แหละบางทีเนี่ยเขาว่า คนบัวสี่เหล่าเลขสี่เนี่ยระยะหนึ่งไม่รู้ไม่เห็นอันนี้เจ็บแล้วถึงจำอันนี้ พอจำไปปุ๊บเลยจากประสบการณ์อันนี้ปุ๊บบรรลุธรรม คนที่บัวที่สี่นี่เป็นบัวที่ว่ารออะไรนะรอผลไม้มันสุกงอมแล้วมันร่วงแล้วมันถึงเวลาร่วงก็ร่วงอ่ะบัวที่มันขึ้นมาพระอาทิตย์ส่องมาปุ๊บมันก็บานละ ว่าเกิดปัญญานะสติปัญญานะใครที่มีเลขศูนย์เนี่ยนะมันก็ต้องดูว่าเราอยู่ระดับไหนแล้วระดับที่ว่าบรรลุธรรมหรือยังเข้าใจหรือยังหรือว่ากำลังเกือบจะเริ่มเห็นละ
คือเลขสาม
ทำนองนี้ ไม่รู้ว่าของคุณแอนนี่อยู่ระหว่างไหนอยู่ลูกไหนอยู่ใต้คนตมแล้วอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีเลขสามละ
อยู่ประมาณนี้กำลังจะโผล่นะกำลังจะบานนะกำลังจะตุ่มๆออกมาน้ำแล้วนะแต่ว่าไม่แน่พรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บโอ้โหบรรลุธรรมเลยนะ เลขศูนย์เนี่ยนะก็ทำนองนี้ โอเค เลขศูนย์อีกอันหนึ่งถ้าด้านสุขภาพนะจะเป็นคนยังไง เป็นคนที่ว่าตัวนั่งอยู่ตรงนี้แต่ใจนี่ไม่รู้ไปที่ไหนอยู่ที่บ้านเอ๊ะมาทำไมที่นี่บางทีเรียนไปเนี่ยใจลอยไปไหนไม่รู้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บางทีทำงานก็นั่งทำงานแต่ใจไม่รู้ไปเที่ยวไหนไม่รู้ พวกนี้จะชอบใจลอย ภาษาจีนว่าหลิงหนชูเช่วหลิงหนแปลว่าวิญญาณนะดวงวิญญาณเนี่ยบางทีจะชอบไปเที่ยวที่อื่น ไป ตอนอยู่บ้านก็อยากจะ ไปโรงเรียนพอตัวอยู่โรงเรียนใจก็อยู่ที่บ้าน เป็นบ้างไหมเป็นบ้างไหม งงอยู่ เป็นไหมคุณแม่เห็นไหมบางทีเขาจะลอยเฮ้ยมันไปไหนวะพอมันเรามาติเฮ้ยสะดุ้งเนี่ยคือว่าพอเรากำลังไปเที่ยวไหนไม่รู้คนมาโดนเราเอ้ยสะดุ้งเนี่ยมันคือว่าเนี่ยใจลอยไปที่อื่นแล้วเนี่ย
ตาสีตาให้ออกมาบ้าน
เลขศูนย์ โอเค เลขศูนย์เกี่ยวกับโรคอะไรโรคอะไรนะ โรคที่ว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหมแต่ว่าการงาน
ไม่ชอบว่า
เลขศูนย์นี่บางทีเนี่ยตกงานอะไรทำได้ทุกอย่างเลย เพราะเลขศูนย์เนี่ยมันคือว่าไม่ว่างการว่างงานไปจับได้ทุกอย่างและอีกอันหนึ่งเลขศูนย์เนี่ยบางทีไม่ชอบว่างการว่างงานโดยเฉพาะเนี่ย303เนี่ยนะโดยเฉพาะ RQ7 เนี่ยพวกนี้ว่างงานไม่เป็นถ้าอยู่ให้แบบว่าอย่าไปทำอย่าไปอะไรปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบว่า มันไม่มีอะไรชีวิตมันไร้ค่าเลยอันเนี้ยเราต้องหางานให้เขาทำเยอะๆถ้าไม่หางานเขาทำเยอะเขาจะสมองมันเหมือนกับมันอะไรมันฝ่อคือว่าเฮ้ย มันภาษาจีนแล้วมันตั้งจีแปลว่ามันแห้งอ่ะเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรอะไรเนี่ยทีบเราส่งเราเกิดมาแล้วปั๊บไม่ให้มีงานทำอะไร รู้สึกว่ามันจะว้าเหว่มันจะไอ้พวกนี้มันต้องมีงานอะไรให้ทำทุกวันทำทุกเวลาสมองมันจะอยู่กับปัจจุบันมันจะนี้เป็นไหมเราชอบไหม มันจะหาอะไรทำตลอดอ่ะอยู่ว่างๆไม่เป็นอ่ะ เป็นไหมล่ะ เป็นนะใช่ไหมคุณแม่เป็นไหมอันนี้เขาอยู่ว่างไม่เป็นใช่ไหมแสดงว่า active อยู่นะนะ เสร็จแล้วก็การงานความรักโอ้โห ความรักเจอเลขศูนย์นี่เป็นความรักไง นะความรักสุดท้ายเป็นไง ว่างเปล่าเหมือนกันนะความรักบางทีมันความรักมันก็ แต่งงานไปก็ดีอยู่ไปเอ๊ะมันทำไมจืดมันทำไมจางมันทำไมชืดมันไม่มีอะไรเลยความรักบางทีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องระวังความรักที่มันอารมณ์มันไม่มีอารมณ์อ่ะมันไม่มีอะไรมันว่างเปล่ามันเข้าใจเลยมันไม่มีอะไรเลยไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเนี่ยบางทีมันจะมีความรักนี่ก็เหมือนกับความรักที่ว่า มันเหมือนกับไม่รู้จะพูดยังไงมันว่างเปล่าอ่ะ ความรักที่ว่ามันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเห็นเขาว่าเอ๊ะมีคู่มีความสุขไม่แน่เลขศูนย์มันก็แค่นั้นแหละมันก็อย่างนั้นแหละมันไม่มีอะไรที่ว่าแปลกไปจากอันนี้ เข้าใจไหมเลขศูนย์มีไหมบางทีมันเบื่อเบื่ออะไรนะเนี่ยเบื่อเบื่อ
ยัง
ฮะ
เพิ่งแต่งงานใหม่
อะไรนะ
เพิ่งแต่งงานใหม่ยังไม่มี
คือแต่งงาน แต่งมาไงแสดงกำลังหวานฉ่ำ
เรื่องหวาน
กำลังหวานอยู่ฉ่ำเลย
พระอาจารย์พูดอย่างนี้เริ่มแหยงแล้วเนี่ย
นะอะไรนะ
เริ่มแหยงแล้ว
เริ่มขยงใช่ไหมเริ่มสงสัยแล้วไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกแต่บางทีเนี่ยเราต้องเตรียมใจนะไม่ใช่ฝ่ายโน้นเขาจะไปมีรักสามทรงสามเต้านะฝ่ายเราเนี่ยต้องระวังนะเพราะเรามีเลขสามถ้าฝ่ายโน้นมีเลขสามเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกัน ก็ต้องระวังพยายามเจรจาเหมือนกันเลขสามที่บอกว่าเนี่ยคุยกับคนอื่นเนี่ยใหม่ๆเนี่ยคุยกันหวานฉ่ำเลยแต่หลังๆไปเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมันจะเริ่มแล้วถ้าสัก7 ปีต้องอดทนทานให้7 ปีได้นะถ้า7 ปีเราต้องปรับที่ตัวเองเราไม่ต้องไปแก้ที่เขาเพราะเราเรียนรหัสชีวิตเราต้องปรับที่ตัวเราแล้วเราจะคุยกับเขาเอ๊ะทำไมเราคุยไม่รู้เรื่องเราก็ต้องใช้นะเหมือนกับเราเล่นสนุกเกอร์เราจะยิงลูกตรงนั้นตกเนี่ยเรายิงตรงๆมันไม่ได้นะเราต้องชนลูกนี้ตึ๊บนะลูกนี้มันจะกระแทกไปก็ตกลงหลุมเหมือนกันเวลาต่อไปเรารู้ละอ๋อเราเรียนรหัสชีวิตละเราพูดกับเขาไม่รู้เรื่องเฮ้ยเราต้องให้คุณแม่เฮ้ยคุณแม่ไปพูดกับเขาพอคุณแม่ปุ๊บมันรู้เรื่องแล้วเนี่ยมันต้องหาลูกชิ่งหาคนไปเจรจาสื่อสารทำนองนี้สมมติเรามีลูกแล้วเราไม่ต้องไปพูดกับพ่อบอกให้ลูกไปพูดกับพ่อหรือว่าไม่งั้นก็อยู่ห้องคนละฝาส่งเมสเสจติ้งตองติ้งตองเลยยิงข้ามดาวเทียมไม่เขาล็อกเราเนี่ยถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็น ใช้ลูกชิ่งนะมันต้องมีคลื่นที่สามไป ยิงไปนี้ทะลุไปนี้ ทำนองนี้เลข303มันต้องมีอะไรนะคลื่นแต่ตอนนี้กำลังพูดกันหวานเนี่ยตอนนี้ความรักใหม่ๆนี่ไม่ต้องห่วงหรอกอาตมาเห็นลูกศิษย์อาตมาหมอนัทนี่โอ้โหอาตมาก็มันนั่งคุยได้ทั้งวัน ถ้าทางโน้นว่างแล้วเอาละยกหูทางมาอ๋อให้อาตมาเห็นแล้วอาตมาปวดหลังปวดเอวเลยนะมันหวานดีน่าดูหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวมันถึงเวลาแล้วเอาละเนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวมันก็จะรู้เองนะเพราะว่าประสบการณ์เราก็บางทีก็โอ้โหตอนที่อยู่ไต้หวันเนี่ยตอนนั้นคุยกับ อันนี้เป็นความลับหน่อยนะ <laughs> คุยกับสาวตอนนั้นอาตมาพิมพ์ อะไรนะเอกอาสวพิมพ์ดีที่เก่งๆไม่ใช่อะไรละตอนนั้นอยู่ไต้หวันบางทีมันไม่มีอะไรทำไงว่ามันกำลังมีอะไรนะเขาว่า MSN ใช่ไหม MNN อะไรนะคืออะไรนะ
MSN
MSN นะเราก็ฝึกพิมพ์ไงมันไม่ได้คุยกันเหมือนไลน์เหมือนวีแชทก็คุยแล้วก็ฝึกพิมพ์ไปด้วยตั้ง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 คุยไปคุยมามีเกาหลีสาวเกาหลีเราก็ไม่รู้ว่าเรานึกว่าเป็นสาวเป็นอะไรคุยไปคุยมาตอนหลังคุยไปมาเป็นอะไรเจอไปกระเทยตั้งแต่นั้นมันไม่คุยเลย โอ้ยชื่อจำชื่อยังจำชื่อได้ชื่อขวัญนะตอนนั้นชื่อขวัญคุยกับเฮ้ยคุยไปหลายเดือนแล้วหลอกโอ้ตอนหลังเนี่ยแต่มาเลยต้องขอบคุณเขามากๆเพราะอะไรเราพิมพ์เก่งน่าดูตอนหลังนี่เรา หลับตาจิ้มได้เลยตึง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 เมื่อก่อนนี่พิมพ์ไม่ต้องจิ้มต้องอะไรตอนหลังนี่ก็ดีเหมือนกันเราคุยกับสาวเป็นสาวกระเทยตายเลยไม่รู้ตอนหลังฟังเสียงปุ๊บโอ้ยกูปิดเลยล็อกเลยไม่คุยเลยตอนนั้นมาไม่ไปจีบใครทางอินเทอร์เน็ตเลยไม่คุยกันเลยเพราะเจอจะไปเจอกระเทยเนี่ยสุดยอดเลยดีไม่บินไปตามเขาเกาหลีแล้วยุ่งเลยเหมือนกับหมอนัทนี่บินไปตามลาวแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเค เลขศูนย์อะไรต่อเมื่อกี้ความรักการงานสุขภาพ เสร็จแล้วอะไร
พระ
ฮะ
พระ
พระ เลขศูนย์เนี่ยดูสิเลขหนึ่งนี่อันนี้แล้วเลขศูนย์เนี่ยมันมีพระอีกเหรอมันว่างเปล่าแล้วเห็นไหม มันไม่มีแล้วเนี่ยไม่มี ที่บอกว่ามันไม่เชื่ออะไรเลยเนี่ยเห็นไหม มันไม่เชื่อไม่อะไรเลขสังเกตเรามาอยู่ยุคเด็กที่ยุค2000เห็นไหม วัดเปิดประตู24ชั่วโมงมันไม่เข้าไปเลยมันไม่ไปไหว้พระหรอกใครที่มีลูกมีหลานเราไปสังเกตเลยไม่ค่อยเข้าวัดไม่ค่อยไหว้พระเพราะว่าเด็กพวกนี้มันไม่มีพระแล้วมันอยู่เดี๋ยวเราจะดูว่ามันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าอีกนะมันเกิดก่อนพระพุทธเจ้ามันเป็นยุคหินยุคอะไรสังเกตพวกยุคหินยุคอะไรเนี่ยมันมีเชื่อไหมมีเชื่อพระเชื่ออะไร
ไม่เชื่อ
มัน เลขศูนย์เนี่ยจะเชื่ออะไรคือว่าเชื่อผีหรือเชื่อวิญญาณเชื่ออะไรพวกนี้ ไม่มีพระนะไม่มีพระที่ว่ามันจะเชื่อมันเพราะว่ามันว่างเปล่ามันว่างเปล่าสังเกตยุคหินยุคโบราณเนี่ยเห็นไหมเขาจะเชื่ออะไรเชื่อ สุญญากาศอากาศอะไรหรือว่าเชื่อไม่มีพระไม่มีอะไรที่จะนี่แหละเพราะ
งั้นก็นับเป็นสายมูไหมอาจารย์
สายมูสายมูพวกนี้จะสายมูได้ใช่สายมูสายที่ว่ามันมองไม่เห็นน่ะสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ
อืม
เป็นโลกวิญญาณโลกอะไรเนี่ยเขาจะสามารถสื่อสารกับพวกนี้ได้เดี๋ยวเราดู เหมือนกันเลข303เนี่ยเหมือนกันถ้าสมองมันว่างเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามัน3นี่
งานทำอะไรอะเลขศูนย์
เป็นคลื่นนะ 3 เห็นไหม0เนี่ยเห็นไหม 3มันเป็นสื่อสารที่ว่าเนี่ยถ้า
งานอะเลขศูนย์อะ งานทำได้ทุกอย่าง
ทำไมก็เลยเข้าใจที่อาจารย์ว่า
ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง
คุณต้องปล่อยตัวให้ว่างหมดเลยไม่ให้มีอะไรเลยแล้วคุณถึงจะ
ทำเยอะ ทำได้ทุกอย่าง ทำเยอะๆเหนื่อย
on contact หรือว่าสื่อสารกับนี้ได้ เหมือนกันใครที่รหัส303อะไรเนี่ยพวกเนี่ยมันต้องจูน contact ให้ได้จูนกับสุญญากาศจูนกับอวกาศจูนกับนั่นดาวเทียมของใครก็ได้คลื่นไหนก็ได้ปุ๊บเราจะไปจูนกับอิงกับ contact กับคนอื่นเราจะไปจูนกับอะไรนะ พระปู่ชีวกไปจูนกับใครก็ contact ไปพอ contact ปุ๊บได้ปุ๊บโอ้โหท่านลงมาตุ๊บตับทำไมพูดไม่หยุดเลย พูดไม่อันนี้เลยปุ๊บนะสังเกตนะวันไหนถ้าเขาพูดไม่หยุดเนี่ยเราต้องวิ่งหนีแล้วสงสัยไม่ใช่ตัวเขาพูดแล้วเป็นคนอื่นพูดแล้ว อันนี้ต้องดูนะ โอเค เลข3นี่อะไรนะไม่มีพระไม่มีอะไรเพราะมันไม่เชื่ออะไรตัวอาตมาเองอาตมาก็งงเหมือนกันนะอาจารย์ถามอาตมาว่า พระที่คนพระอยู่นั่งข้างหลังเนี่ยบวชมาทำไม มันก็เหลือซ้ายเลยขวาถามใครวะถามเรานี่นะบวชมาทำไมอาตมาก็จะตอบยังไงเนี่ย เกาหัวมันตอบไม่เป็นเหมือนกันไปไม่ถูกเหมือนกันว่าบวชมาทำไม เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราบวชมาทำไมท่านบอกว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อ พระเยซูก็ไม่เชื่อพระอัลเลาะห์ก็ไม่เชื่อ แม้แต่ฉันยืนข้างหน้าคุณเนี่ยฉันสอนคุณก็ไม่เชื่อนี่อาจารย์นี่รู้ได้ยังไงวะในใจอาตมาคิดนะว่าเนี่ยเหมือนกันไม่แน่เนี่ยคุณแอนเนี่ยมายืนเนี่ยอาตมาก็พูดไม่เชื่อพระพุทธเจ้ายืนอยู่ข้างบนค้ำประกันอยู่ก็ไม่เชื่อนั่งอยู่ทางนี้ก็ไม่เชื่อ คือว่ามันไม่เชื่อใคร เพราะอะไรตัวเองบางทีก็ยังไม่เคยเชื่อเลยอย่างเงี้ยนี่แหละบางทีเลขศูนย์มันอะไรมันเยอะนะตอนหลังนี่อาตมาเลยอ๋อเลยสอบกลับไปว่า เขาถามว่าบวชมาทำไมอาตมาก็ เอาความตอนเราเป็นเด็กนะตอนเป็นเณรน้อยเราก็ว่าเราอยากไปเที่ยวเราก็ถือได้บวชเนี่ยพอได้บวชปุ๊บเราก็ได้เที่ยวทั่วโลกเลยแล้วก็อยากจะบวชอยู่เนี่ยเลยไม่อยากจะสึกแล้วเพราะว่าบวชยาวๆเนี่ยก็ได้เที่ยวไปไม่มีอะไรเลยอ๋อครูว่าอ๋อไอ้นี่มันซนนี่เองมันอยากจะเที่ยวนี่เองเนี่ยมันมาบวชเนี่ยมันไม่ได้เชื่อพระเจ้าอ๋อตอนหลังเนี่ยเลยมาเข้าใจแล้วอ๋อไอ้ตัวเลขศูนย์นี่เองที่ว่าเราไม่เชื่อใครไม่ฟังใครไม่อะไรใครแค่เราอยากจะมาแค่เป็นอะไรนะเหมือนแม้แต่ครูเหมือนกันอาจารย์ที่จะมาไปเรียนไม่ว่าเรียนนู่นเรียนนี่แต่มาก็ไม่เชื่ออาจารย์สักคนเลยนะ แต่มายอมอาจารย์ที่สอนรหัสที่คนเดียวที่แบบ ยอมแกจริงๆเลยนะเพราะว่าอย่างกับหลวงพ่อที่อาตมาอยู่เป็น20 ปีอยู่ที่วัดนะอาตมาก็ไม่เชื่อท่านท่านสอนอะไรบอกเลยอาตมาก็ไม่เชื่อหัวดื้อดื้อสนฝางเลยตอนหลังเนี่ยอาตมาเลยเข้าใจแล้วอ๋อเพราะเลขศูนย์เนี่ยมันทำเรื่องนะมันคือว่ามันไม่ยอมไม่เชื่อแม้แต่ต้องไปเจอกับตัวเองถึงจะเชื่อเหมือนกันรหัสชีวิตเนี่ยที่อาตมาบอกว่าตอนแรกอาตมาภาษาจีนเขาโฟติ้งเลยอาตมาฟังไปพระภิกษุณีมาเรียกอาตมาไปเรียนอาตมาส่ายหัวไม่เอาไม่เอาดื้อดื้อรั้นสุดท้ายเนี่ยมันถึงเวลาละถึงเวลาเราต้องไปเรียนละ เพราะอะไรตอนแรกๆเนี่ยอาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตเนี่ยว่าท่านเปิดคอร์สแรกๆเนี่ยท่านมายืมสถานที่วัดอาตมาที่อาตมาอยู่ไปสอนบนวัดเลยนะแต่พอดีอาตมาไม่อยู่อาตมาไปออกไปต่างประเทศออกไปไหนไม่รู้แต่ตอนหลังเนี่ยท่านเปิดสอนที่โน่นนะไถหนานเนี่ยอยู่ภาคใต้เนี่ยเขาเชิญอาตมาพิสุณีบอกต้องไปเรียนต้องไปเรียนคุณอาจารย์ถนอมคุณต้องไปเรียนเพราะว่านี่ดีมากๆเลยนะ เสร็จแล้วก็เรียนก็เรียนก็ออกตังค์ให้นะได้ออกตังค์ให้ก็ออกตังค์ให้อาตมาถึงไปเรียนให้อาตมาควักตังค์ออกเองนะตอนนั้นแรกๆเนี่ยอาตมาไม่กล้าไปเรียนอาตมาเลยติดหนี้แกอะไรนะตอนนั้นพระนี่ 4,000 แต่ลดเหลือ 2,000 ภิกษุณีออกตังค์ให้อาตมาไปเรียนอาตมาเลยก็ไปเรียน อาตมาก็ยังไม่ได้คืนท่านนะตอนหลังเนี่ยอาตมากลับไปท่านว่า สายหลงนี่มันอันนี้มันแล้วกูจ่ายตังค์ให้มันไปเรียนรหัสชีวิตตั้ง คราวนั้นนะจนถึงเดี๋ยวนี้มันโหมันไปหาได้หลายแสนหลายล้านมันไม่เอามาคืนสักบาทเลย <laughs> ที่ตัวนี้นะแยบอาตมาเสร็จแล้วหลังจากนี้ล่าสุดนี้อาตมากลับไปไต้หวันเนี่ยช่วงประมาณเดือนสิงหาก่อนเข้าพรรษาเนี่ยเดือนกลับไปไต้หวันไป2 อาทิตย์อาตมาก็นึกถึงภิกษุณีนี่นะเพราะว่าเป็นบุญคุณมากที่แกเป็นสะพานเชื่อมโยงอาตมาไปให้อาจารย์เนี่ยสอนรหัสชีวิตเนี่ยจนอาตมามีวันนี้อาตมาเลยขอบคุณนะเลยท่านจะทวงอาตมาบ่อยๆแยบแซวอาตมาเรื่อยๆนะ 2,000 อาตมาวันนั้นเป็นช่วงอะไรนะ ออกพรรษาด้วยของที่นนท์อาตมาเลยก็ใส่ซองคืนให้ท่าน ตอนนี้หมดเวรหมดกรรมกันแล้วจบกันแล้วนะได้ให้ท่านไปแล้วรู้สึกว่าใส่ไป 4,000 หรือว่าเท่าไหร่นะให้ท่านไปก็เพราะว่าท่านก็แก่เลยนะอายุขึ้นเลข70แล้วตอนนั้น น่าจะตอนนี้70แต่ท่านยังดูแลสุขภาพดีเป็นภิกษุณีก็นี่แหละบางทีนะ คิดถึงเรื่องราวเนี่ยบางทีมันก็โอ้มันต้องผ่านอะไรเยอะแยะเลยนะ โอเค เลข0มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีเนาะไม่มี
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติอ่ะธรรมชาติคือว่าสุญญตาว่างเปล่า
อืม เหมือนอากาศธาตุเลยนะพี่ดา
นะ
เหมือนอากาศธาตุเลย
อะไรนะ
เลขศูนย์เนี่ย เหมือนอากาศธาตุ
เหมือน นะอากาศธาตุใช่อากาศธาตุสุญญตาใช่ไหมความว่างเปล่า
ใช่
อาตมายังมีเวลาอยู่นะอาตมาขอมาดูอีกนะบางครั้งเราอยากจะรู้ว่า คนที่มาจากมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเราเกิดมาเนี่ยในโลกเนี่ยเราเคยมาแล้ว เชื่อไหมว่าเราเคยมาเราเคยเกิดมาแล้วหลายรอบแล้วแต่ไม่รู้ปีไหนไม่รู้เมืองไหนเวลาไหนแต่เลข0เนี่ยที่อาจารย์ท่านบอกว่า0 1ตัวเนี่ยเท่ากับ 2,600 ปี ถ้า9 1ตัวเนี่ยเท่ากับอะไรนะ เท่ากับ600 ปีบอกว่า ไม่รู้นะเขาเอาสูตรมาจากไหนไม่รู้ เรามายกตัวอย่างของคุณอะไรนะ คุณแฮมนะคุณแฮมนี่มี0กี่ตัว1 2 3เห็นไหม3ตัว แล้วก็เลข9กี่ตัว1ตัว อันนี้ได้เท่าไหร่ 64เท่าไหร่
6 4 24
24
ลบ2เป็น8
8,000 ปีอันนี้ด้านความคิดนะ ด้านการกระทำอ่ะ อ๋อด้านการกระทำนี่แค่ 2,600 กับอะไรนะ600ใช่ไหม ศูนย์มีตัวเดียวเนี่ยไหมด้านกระทำ ก็เป็นเท่าไหร่16 12
3,200
3,200
3,200ปีลบการกระทำ 3,200 แต่ความคิด กี่ปี 8,000 ปี
8,000 ปี
ฉะนั้นว่าไม่รู้เกิดมาความคิดเนี่ยเป็นเต่าล้านปีหรือว่าเต่า 8,000 ปี 8,000 ปีนี่น่าจะเลยยุคถังเฉายุคอะไรยุคหินแล้วมั้งเนี่ย ราว 8,000 ปีนี่ยุคไหน พุทธเจ้าเราแค่ 2,500 นี่ 8,000 ปีนี่แก่ไม่แก่ แก่ไหมแก่มากเลยนะแต่การกระทำเนี่ย 3,000 กว่าปี 3,000 กว่าปีนี่ราชวงศ์ไหน นะ ประวัติศาสตร์มาลืมไปหมดแล้วเรียนไป ขอน้ำเอาชาทิ้งเนี่ย ถ้าครึ่งแก้วก็พอไม่ต้อง
เอาชาด้วยเหรอ
น้ำร้อนไม่ต้องเอาชา 3,000 ปีไม่รู้ว่าเราไปศึกษาประวัติอะไรเงี้ยนะยุคไหนประมาณแต่ว่าการกระทำไม่นาน เนี่ยเหมือนกันความคิดเนี่ยหัวโบราณ มากๆเนี่ยบางทีหัวโบราณนี่แบบหัวแบบไหนคือว่าชอบของเก่าชอบของโบราณไปเที่ยวก็บ้านเชียงหรือว่านครวัดหรือว่าอะไรนะบ้าน ตึกที่ว่า เจดีย์ที่เก่าๆโบราณอะไรทั้งหลายชอบไปเที่ยวไหม ชอบของเก่าๆไหมไม่ว่าอยุธยาสุโขทัยหรือว่าอะไรที่มันที่เก่าๆมีที่ไหนบ้างแพะมันกี่อะไรนะแพะก็อะไรนะ ที่อะไรนะที่มันมีเหมือนกับแกรนด์แคนยอนอะ อะไรนะ ที่มันลับแลหรือเปล่าที่มันเป็นซากอะไรนะเป็นหินเจาะอะไรเนี่ย
แพะเมืองเขียง
ลับแลเมืองลับแลอะไรเลยมาเพราะว่าเลขศูนย์เนี่ยถ้าแก่ๆเนี่ยมันจะชอบของเก่าของโบราณแล้วก็ชอบสะสมของเก่าด้วย
อืม
เป็นไหมคุณแม่เป็นไหมเขาชอบไหมของเก่าๆรองเท้าเสื้อผ้าตั้งแต่เด็กจนถึงนี้ยังเก็บไว้อยู่
ใช่
ไม่เอาทิ้งไหน
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งนะทำไมรู้ป่ะเพราะว่าเลขศูนย์เนี่ย
แม้แต่ตั๋วรถเมล์ยัง
นะ
ตั๋วรถเมล์
ตัวรถเมล์ก็นะชอบสะสมเก่าๆไม้ขีดไฟหรือของอะไรเก่าๆที่ยิ่งเก่ายิ่งอะไรเขามันจะเป็นระลึกถึงความหลังยิ่งเราไปเที่ยวที่สถานที่โบราณคดีอะไรทั้งหลายนะมันเหมือนกับเอ๊ะ
อะไรไม่รู้อะ
เหมือนกับเราเคยมาอยู่ที่นี่เราเคยมาเกิดที่นี่ เป็นไหมบางทีเคยไหมเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเรามานั่นอันนั้นบ้านเรานั่นเราเคยยืนอยู่ตรงนั้นเราเคยไหนนี่มันจะมีเซนส์อันนี้ของเก่าๆมาแต่ถ้า อันนี้แล้วก็แต่งชุดเหมือนกันจะให้เราแต่งชุดแบบว่าเด็กแนวสายเดียวสั้นกระจูกระจีหรือว่าไม่ชอบอันนี้แต่งชุดต้องอะไรนะยาวถึงหัวเข่าเลยต้องชุดโบราณโบราณใส่ผ้าถุงว่าแบบว่าไม่ค่อยอะไรนะ แบบว่าแบบไม่ใช่ใส่ชุดแบบว่าของโบราณของเกาหลีแดนจังกึมหรือว่าอะไรนะอะไรนะญี่ปุ่นมิโนะอะไรนะมิโนะอะไร
กิโมโน
กิโมโนอะไรนะจะชอบไหมชุดไทยก็ถ้าแต่งชุดไทยก็เนี่ยชุดเก่าๆอ่ะชุดโบราณโบราณเป็นหรือเปล่า ชอบไหม ไม่ค่อยชอบนะ ไม่ชอบไม่ค่อยชอบอ่ะ
ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่
<coughs> แล้วก็ อีกอันหนึ่งเลขศูนย์ ของโบราณนะไหม อีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ ชอบของโบราณเก็บของเก่าใช่ไหมแล้วก็อะไร เราดูหนัง สังเกตเด็ก 2,000 ปีเนี่ยเราดูมาหลัง 2,000 ปีเนี่ยหนังที่จะเป็นนะนเรศวรแดนจังกึมหรือว่าเนี่ยอะไรมันจะเป็นนเรศวรว่าอะไรนะ
พรหมลิขิต
ที่ ผมได้คิดหรือว่ามันจะแต่งชุดโบราณโบราณนะคนจีนก็เหมือนหนังจีนก็แต่งเป็นหนังจีนโบราณโบราณแล้วว่าฝรั่งก็โบราณโบราณหรือว่าหนังไทยไหมจะเป็นสไตล์โบราณแบบว่าอะไรเนี่ยพอสไตล์โบราณปุ๊บเด็กสมัยเนี่ยชอบเพราะมันเหมือนกับมันเกิดไม่ทันแต่มันได้เห็นภาพนะเฮ้ยมันกูเป็นแม่ทัพกูเป็นอะไรอะไรทำนองนี้ ชอบดูหนังโบราณหนัง 2,000 ปีแต่ถ้าหนังใหม่ๆเนี่ยหนังแบบว่า นิยายน้ำนงน้ำเน่าอะไรในทีวีเนี่ยเด็กพวกนี้ไม่ชอบดูแต่ถ้าเป็นแต่งตัวโบราณโบราณปุ๊บเด็กพวกนี้สนใจมากเด็กที่มียกศูนย์หลายหลายตัวเพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่ยุคที่ว่าสู้รบกันสมัยโน่น ราชวงศ์ถังราชวงศ์อะไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น โอเคมันเข้าใจไหมเลขศูนย์ส่วนคุณแม่เท่าไหร่คุณแม่มีศูนย์สองตัวก็ประมาณ9 หนึ่งตัวก็ 3,600 3,200ก็ไม่แก่เท่าไหร่ คุณแม่ไม่แก่ แต่เนี่ยบางทีไหม ความคิดอันนี้แก่มากกับ คนนั้นเนี่ย3,000มันคนละหลายเวอร์ชั่นกันเลยหลายพันปีเลยบางทีคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
บางคนมันจะสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางครั้งสังเกตไหมคนอายุต่างกันมากอย่างกับโยมแม่มา88เด็กที่จะมาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเนี่ย14 15 16
อู้แต่ห่วง
บางทีมันสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องทำไมสื่อสารไม่รู้คนแก่คนเฒ่า